สวัสดี
ตัวไหนครับ
สวัสดีครับเด็ดดวงเกียรติเขาน้อย
ครับ วันนี้ชั่งพิกัด
ช่างพิกัดร้อยยี่สิบสาม
มาเป็นไงครั้งแรกเรา
มาเกินจุดหนึ่งครับ
อ่ะก็สบายๆเลยเนาะ
ครับ
คุมมากี่โลร้อยยี่สิบสามตอนนี้
ประมาณเจ็ดโลนิดๆซ้อมอยู่ที่สตูลค่ายมวยเกียรติเขาน้อยวันนี้ยมรีชา
ครับ เราซ้อมอยู่ที่ ป้องผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
ความผู้ซ้อมมีเด็ดไอ้ภาคเก้าแล้วก็วันประเด็จแล้วก็เพชรม่วงงาม
ครับผมก็ช่วยกัน
ช่วยกัน
ปั๊มเลยเก็บตัวมากี่วันครับไฟต์นี้รวมๆแล้ว
ครับ เก็บตัวมาเกือบเดือน
เกือบเดือนได้นะล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนอะ
ครับ ชกไว้ที่นี่นะครับ
เป็นไงวันนั้น
วันนั้นชนะน็อกยกสี่
อ่า ชนะเจ้าฟ้าคำรามน็อกยังไงวันนั้น
ฟ้าคำราม น็อกต่อยท้อง
ต่อยท้องนะ
ต่อยท้องพันศอก
เออ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
มีเพชรสามารถ
อ่า เคยเจอกันไหม
ยังไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหม
ก็ดูมาบ้างนิด
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็มีลูกศอกลูกลูกบู๊
วางเกมวางแผนไงดีเจอมวยบู๊แบบนี้
ก็ชอบอยู่แล้วแรกเลย
ก็คือไม่ต้องเสียแรงเดิน
ครับผม
แลกเลย
แรกเลยครับ
คิดว่าโดนต่อโดนนี่เราคิดว่าต้านไหวไหม
อืมก็มั่นใจว่าไว้
คิดว่าร่างกายดีกว่า
ครับ
อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสี่ปี
คนจังหวัด
จังหวัดสตูล
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ปล่อยๆหกสิบสี่
พื้นเพเราเป็นมวยแต่ขาต่อยหมัด
มวยหมัดครับ
เราสูงร้อย
ร้อยหกสิบสอง
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
ทั้งทั้งหมดประมาณสามสิบสองครั้งสามสองสาม
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่แน่นอน
ครับผมขอบคุณครับ
ดีครับ ผมเพชรสามารถเมืองผาภูมิครับ
น้ำต้นหน่อยครับ อ่า เป็นสามารถนะวันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ครับ 123 ครับ
เป็นไงเมื่อกี้มาชั่งครั้งแรก
ก็พอดีครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
3 โลกว่า
ครับ เราซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวย ส.สุวพันธ์ครับ
ครับที่การนะ
ครับ
เราก็เดินทางมาจากการเลย
ครับ
เป็นไงรถติดนิดหน่อย
ติดครับ ติด
เออ แต่ก็มาชั่งผ่านพอดีเลยไม่ต้องลดเลย
ครับ ไม่ต้องลดครับ
คุมมากี่โลนะ
3 โลกว่า
คิดว่าตึงยังร้อยสามร้อยยี่สาม
ยังครับไม่ถึง
สบายสบายๆนะ
ครับ
เราเจอใครครับพรุ่งนี้
เจอกับ อ่า เด็ดดวง เกียรติเขาน้อย
อ่าเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ ก็หมัดเตะขา
ก็คือสไตล์เราเลย
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีครับ
จะ ก็เข่า
ก็เดี๋ยวค่อยไป
ครับ
วัดกันแรงไปปลายๆเลย
ครับ
ต้นๆนี่เสียวหน่อยไหม
ไม่เสียวครับชอ่าทนได้ครับ
เออก็คือเราเชื่อว่าเราอยู่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเขาอยู่ไม่ได้ก็เสร็จแน่
ครับ
และเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ชกที่กองทัพอากาศนะครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะน็อก
อืม ชนะใครมานะ
ชนะ ย ยอดเพชร สก.ส
อ่า วันนั้นน็อกเขายังไง
อ่า ศอกครับ
อืม ก็พรุ่งนี้มีครบเครื่องเหมือนเดิม
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 29 ครับ
คนจังหวัด ไปปล่อยกี่โลแล้ว
กาญจนบุรี ปรอย ๆ 59 โล
เป็นเพศเราเป็นมวย
มวยขวาครับ
อ่าครบเครื่องมวยบู๊นะ
มวยบู๊ครับ
เราสูงร้อย
165 ครับ
เราชกมวยทั้งหมดอยู่ประมาณ
ประมาณ 80 กว่า
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพชรสามารถ ม เมืองผาภูมิครับ
ครับ ขอบคุณครับ